ว่า วุ้นเส้นไข่สามรส <laughs> สามรสก็คือเปรี้ยวหวานเค็มนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ Moody ก็มากับเมนูที่เรียกว่าเกี่ยวกับเส้นๆอีกเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้ก็ยังเป็นเส้นที่ว่า
Okay.
กินแล้วหุ่นดีเป๊ะปังเวอร์นะครับ เรียกว่า burn block burn บิวนะครับหุ่นจะดีจากเราถึงแม้เราจะกักตัวมานาน เราไม่ได้ออกกำลังกายแต่ก็ยังหุ่นดี เพราะเราทานอาหารที่เรียกว่าเป็นเรียกว่า clean นะครับกินแล้วก็ไม่ทำให้อ้วนไขมันก็ไม่มากองครับ นั่นคือ วุ้นเส้นครับ วุ้นเส้นชอบไหมครับอ่าชอบวันนี้ Moody ก็เลยบอกว่าตัวเองว่าวันนี้ครัวออนไลน์ by Moody เนี่ย ถ้าเมนูวุ้นเส้นเนี่ยอยากจะทำวุ้นเส้นแบบไหนครับเออเพราะว่าบางทีแบบเออแฟนคลับของครัวออนไลน์ by Moody บางคนก็ทานเผ็ดไม่ได้ใช่ไหมครับอยากจะทานแบบวุ้นเส้นแต่ว่าอยากได้สูตรที่แบบว่าไม่เผ็ดนะครับทานได้สบายๆอร่อยอร่อยรสชาตินุ่มนวลชื่นคอชุ่มคอดี แล้วก็เอ่ออร่อยมีเทคนิคเคล็ดลับอะไรบ้างเจ๊เองก็เลยบอกว่าอ๋ออ๋อไม่ยากครับวันนี้เองก็เลยสรรหานะครับเมนูที่เรียกว่า ผัดไข่วุ้นเส้นครับ หากรักชอบรายการครัวออนไลน์ครับเพื่อนๆฝากกด
Okay.
ไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ และกดกระดิ่งกิ้งๆครับเพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนเพื่อนนะครับอย่าลืมครับว่าครัวออนไลน์รอกำลังใจเพื่อนๆเสมอครับ
Wow.
ผัดไข่วุ้นเส้นครับ แต่ไม่ใช่ผัดไข่วุ้นเส้นเหมือนทั่ว ๆ ไปที่เคยทานกันมานะครับเจ๊บอกว่าโอ้ยถ้าทำแบบเมนูธรรมดาโลกก็ไม่จำจริงๆก็ว่า เพราะฉะนั้นเจ๊บอกว่าต้องเป็นสูตรพิเศษสำหรับการทำผัด วุ้นเส้นไข่ครับ นั่นคือว่าเมนูที่เรียกว่า วุ้นเส้นไข่สามรส <laughs> สามรสก็คือเปรี้ยวหวานเค็มนะครับ ไม่เผ็ดนะครับ เพราะฉะนั้น ผัด วุ้นเส้นไข่สามรสนะครับ มันจะมีรสชาติเด็ดสะตีขนาดไหนครับ ต้องถามเจ๊เองได้ครับว่าว่าพร้อมไหมที่จะนำสูตรนี้มาให้เพื่อนๆนำไปใช้นะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับ ผัดวุ้นเส้นสามรสนะครับเปรี้ยวหวานเค็มนะครับ มันจะเป็นเอ่อผัดไข่วุ้น มันจะเป็นวุ้นเส้นไข่นะครับผัดวุ้นเส้นไข่นะครับสามรสที่ไม่เหมือนใครนะครับเจ๊เอ๊บอกว่าสูตรนี้คิดโดยเฉพาะนะครับมาให้กับเพื่อนๆโดยเฉพาะแฟนคลับของครัวออนไลน์แบบนี้เพราะว่าใช้น้ำมะขามที่เคี่ยวข้นกับน้ำตาลมะพร้าวนะครับจนลงตัวหอมละมุนปรุงแต่งเข้าไปใน วุ้นเส้นไข่ผัดไข่นี้นะครับ แล้วก็มีหมู หมูสับนะครับ มีเครื่องปรุงต่างๆที่สามารถผัดง่ายและก็อร่อยทั้ง กลิ่นกระเทียมนะครับกลิ่นหอมปรุงแต่งด้วยรสชาติอร่อยเพื่อนๆคงฟังแล้วก็โอ้ยคงหิวท้องร้องแบบวันนี้เลยใช่ไหมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเจ๊เองเนี่ยเขาจะเตรียมทำผัดวุ้นเส้นไข่สามรสยังไงอยากลองลิ้มอยากดูวิธีการนะครับจะได้เอาไปทำกินกันนะครับลองสูตรเด็ดๆแน่นอนจะลืมผัดวุ้นเส้นไข่ธรรมดาที่จืดๆนะครับมาทานวุ้นเส้นสามรสเปรี้ยวหวานไม่เค็มพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วไปตามเจ๊เองมาเลยครับว่าพร้อมจะนำสูตรผัดวุ้นเส้นไข่สามรสหรือยังครับ
Okay.
อ่าเจ๊เองครับวันนี้ครัวออนไลน์ by Moody ครับได้คุยกับเพื่อนๆไว้แล้วครับว่าเจ๊เองนี่บอกว่าจะมีสูตรเทคนิคอะไรเคล็ดลับที่จะทำเมนูที่เรียกว่าวุ้นเส้นนะครับที่ไม่เหมือนผัดวุ้นเส้นไข่ทั่วไปที่เคยทานกันครับเพราะเจ๊เองบอกว่าเป็นเมนูที่คิดค้นมาแบบ
คิดมา
งานของครัวออนไลน์ by Moody ครับคือเป็น ผัดวุ้นเส้นไข่สามรสนะครับเปรี้ยวหวานเค็มมันจะแตกต่างต่างจาก
จ้ะ หวาน ก็ทำ
นั้นอยากรู้ว่าสูตรนี้เป็นไงแล้วจะอร่อยแค่ไหนเจ๊พร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมไปลุ
ลุย
ย เอาละครับวันนี้เข้าครัวกับเจ๊เองนะครับเราพามาชมเมนูได้เรียกว่าไม่ต้องเผ็ดมากครับคนไม่ชอบทานเผ็ดก็เรียกว่าเป็นเมนูผัดวุ้นเส้นสามรสนะครับคือเปรี้ยวหวานนะครับเค็มนะครับแล้วก็ผัดไข่นะครับโดยที่ว่าสูตรนี้ครับเป็นผัดเปรี้ยวหวานสามรสเนี่ยคือวุ้นเส้นเปรี้ยวหวานสามรสนะครับมันเป็นเรียกว่าเป็น เมนูที่เจ๊เองนะครับสูตรชาววังครับคิดค้นขึ้นมาครับให้เพื่อนๆนะครับสามารถนำไปดัดแปลงได้นะครับนี่ครับมันจะมีเครื่องปรุงก็มีวุ้นเส้นนะครับ มีกระเทียมไทยนะครับมี มะเขือเทศนะครับแล้วก็มีหอมแดงนะครับหอมแดงซอยนะครับมีน้ำตาลทรายแดงมีน้ำปลาซีอิ๊วขาวนะครับน้ำมันหอยกระหล่ำปีแครอทต้นหอมนะครับอันนี้เริ่มต้นครับเราก็เปิดกระทะให้ร้อนเรากระเทียมกระเทียมใส่ไปในกระทะนะครับแล้วก็ใส่ได้หมูสับหมูบดที่เราปรุงรสแล้วนะครับใส่หมูบดไปนะครับคลุกเคล้าผัดกับกระเทียมนะให้กลิ่นมันหอมหวนชวนลมนะครับนี่ครับก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับระหว่างให้มันคลุกเคล้าให้หมูหมูบดที่เราบดมาหมักแล้วเนี่ยมันเข้ากับกระเทียมที่หอมๆที่รสชาติดีนะครับเสร็จแล้วเราก็ผัดจนได้เข้าที่เข้าทางนะครับเราก็มาใส่อะไรต่อนะครับ
ใส่ไข่
จากนั้นเราก็มาใส่นะครับ ก็คือพอผัดหมูจนสุกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่ไข่นะครับไข่ไก่นะครับจะใบหรือสองใบก็ได้นะครับที่เราอันนี้เราผัดจานเดียวนะครับจานเดียวนะครับเป็นแบบ เมนูทานจานเดียวนะครับไข่นะครับหนึ่งใบนะครับ พอผัดใส่ไข่เข้าไปนะครับโรยเข้าไปนะครับแล้วก็ก็ฟูตีฟูไข่นะครับยีไข่ให้ให้ทั่วกระทะให้มันทั้งสีขาวสี สีขาวสีเหลืองนะสลับกันไปนะครับจากนั้นเราก็เตรียมหมูก็หมูบดก็สุกแล้วใช่ไหมไข่ก็ได้แล้วต้องใส่อะไรต่อนะครับ
ใส่วุ้นเส้น
วุ้นเส้นเลยครับนี่นะครับหยิบวุ้นเส้นเลยนะครับนี่นะครับวุ้นเส้นนะครับวุ้นเส้นที่เราเตรียมพร้อมแล้วครับเรียกว่าสดนิ่มนวลนะครับคนชอบนิ่มๆก็เป็นวุ้นเส้นสดก็ได้นะครับหรือจะเป็นวุ้นเส้นแข็งไปแช่ก็ได้นะครับถ้าชอบแบบกรอบๆนะครับถ้าชอบแบบนิ่มๆก็เป็นวุ้นเส้นสดก็ได้นะครับนี่ครับเราผัดอยู่จานเดียวนะครับเราใส่ประมาณนี้นะครับก็ผัดไปนะครับ นี่ครับ วุ้นเส้นนะครับผัดกับไข่แล้วก็หมูสับนะครับจากนั้นเราก็มาใส่นะครับ
ใส่น้ำ
น้ำน้ำแต่ตอนนี้น้ำนิดนึงครับเพื่อให้มันนิ่มนะครับแต่ว่าสูตรของเจ๊เองเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นสูตรผัดวุ้นเส้นสามรสนะครับ
ใส่น้ำมะขาม
สูตรชาววังครับ เรามีเพิ่มมาคือน้ำมะขามครับน้ำมะขามที่ที่เราทำไว้แล้วก็เคี่ยวกับน้ำตาลมะพร้าวนะครับเป็นรสชาติของน้ำมะขามนะครับพอน้ำมะขามใส่เข้าไปนะกลิ่นน้ำมะขามมันจะฟุ้งทะลุขึ้นมาถึงจมูกครับแตะจมูกเออหอมหวนมากกว่าน้ำธรรมดานะครับ
ใส่น้ำตาลค่ะ
จากนั้นเราก็มาใส่น้ำตาลทรายแดงครับนิดหนึ่งนะครับ นะครับน้ำตาลทรายแดงนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เพิ่มความหวานเรียกว่าผัดวุ้นเส้นสามรสนะครับหวานเค็มอ่า
แล้วใส่ซีอิ๊วขาวหน่อย
นะครับ อ่าหวานเค็มเปรี้ยวนะครับแล้วก็มาใส่ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวสักเอ่อหนึ่งครึ่งช้อนเอ้ยหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชานะครับหนึ่งช้อนชานะครับ นะครับ หวานเค็มเปรี้ยวนะครับกับผัดวุ้นเส้นสามรสนะครับเรียกว่าแต่เราไม่ต้องเผ็ดนะครับอันนี้แบบคอคอที่ไม่กินเผ็ดนะครับ
เดี๋ยวใส่ น้ำ
และ
นี่หน่อย
นะครับก็มาใส่นะครับนี่ครับจากนี้เห็นไหมครับหน้าตาของวุ้นเส้นที่เราผัดไปแล้ว นะครับ
ใส่พริกรสใส่ยางยังไม่ได้ใส่นะใส่นี่เดี๋ยวหั่น
ใส่ยังยังครับอ่ะครับ อันนี้เราใส่ผงปรุงรสนะครับนิดนึงเพื่อชูรสให้กับรสชาติของวุ้นเส้นเรานะครับใส่นิดเดียวพอนะครับเนี่ยนะครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวใส่ผักก่อน
จากนั้นก็มาหั่นผักนะครับมาหั่นผักรอนะครับที่จะทำแบบวุ้นเส้นผัดไข่สามรสนะครับนี่นะครับก็มีนะครับหัดหั่นนะครับอ่ามะเขือเทศสีดานะครับที่เราจะใส่เข้าไปนะครับมะเขือเทศสีดานะครับ มะเขือเทศสีดาใส่เข้าไปในกระทะนะเห็นไหมครับนี่ครับสวยงามนะครับจากนั้นก็มาเป็นแครอทนะครับ แครอทนะครับแครอทแล้วก็หั่นแครอทนะครับ นะครับ ให้เรียกว่าใส่แครอทเข้าไปนะเพิ่มสีสันให้กับวุ้นเส้นเรานะครับมันจะได้ออกมาหน้าตาดูสวยสดงดงามนะครับนี่ครับนะครับ แล้วก็ซอยแต่งนิดนึงให้มันเรียวๆบางๆหน่อยนะครับมันจะได้เอาผัดกับวุ้นเส้นแล้วมันจะได้สีสวยงามนะครับนี่นะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็มา
แล้วก็กะหล่ำปลี
มาครับมาใส่นะครับกะหล่ำปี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 นี้ครับก็ นี่นะครับอ่าหั่นกะหล่ำปีให้เป็นเอ่อเป็นฝอยๆนะครับเราใส่มากใส่น้อยก็อยู่ที่เราต้องการนะครับ
Okay.
แล้วก็ต้นหอมนะครับ ต้นหอมที่เราเอ่อมาใส่เครื่องเครื่องเคียงในการผัดผัดวุ้นเส้นนะครับนี่นะครับนี่นะครับอ่าจากนั้นก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปในกระทะนะครับใส่ไปในกระทะนะครับ เห็นไหมครับว่าใส่กระทะแล้วนะครับแล้วก็โรยด้วยพริกไทยนิดนะครับพริกไทยนิดนึงครับอ่าจากนั้นเราก็อยู่เป็นเตาแล้วก็จุดไฟต่อเพื่อจะผัดทำการผัดวุ้นเส้นไข่นะครับสามรสเปรี้ยวหวานเค็มนะครับ
แล้วก็โรย
ในการผัดรสชาติวุ้นเส้นไข่ชาววังที่เจ๊เอ็งครับคิดสูตรขึ้นมาสำหรับการผัดวุ้นเส้นสามรสเปรี้ยวหวานเค็มนะครับกับการผัดวุ้นเส้นไข่นะครับดูเชฟสีสันหน้าตานะครับมีทั้งแครอทต้นหอมนะครับกะหล่ำปีนะครับมะเขือเทศนะครับ ผัดเข้าไปนะคลุกเคล้ากับมีไข่แล้วก็วุ้นเส้นเราผัดแล้วก็ผัดจนแบบให้มันเส้นมันแห้งครับ ความลงตัวในกระทะมันให้มันแห้งนุ่มนวลแล้วเราถึงจะเรียกว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับครับ จากนั้นก็ผัดให้ไปจนให้มันเรียกว่าแห้งเส้นละเอียดเลยนะครับเนี่ยนะครับผัดไปเรื่อยนะครับนะครับ อ่าซึ่งน่าทานมากเลยนะครับ ผัดวุ้นเส้นไข่นะครับสามรสเปรี้ยวหวานเค็ม โดยการใส่น้ำมะขามเคี่ยวกับน้ำมะพร้าวกับน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ให้มันรสชาติฟุ้งออกมานะครับ เป็นไทยๆที่เขาเรียกว่าเหมือนครัวชาววังของเรียกว่าผัดวุ้นเส้นไข่วุ้นเส้นไข่นะครับดูนะครับดูสภาพนะครับที่ผัดไปแล้วครับวุ้นเส้นไข่กับหมูบะช่อนะครับหมูหมูบดสับละเอียดนะครับ สีสันมันนะครับ ความลงตัวของมันนะครับบนกระทะเนี่ยอือ ทั้งรสหน้าตามันก็ชวนชิมชวนชมนะครับโอ้โห อืมน่าทานไหมครับ ถ้าน่าทานไปทำตามได้เลยนะครับกับรสชาติที่เรียกว่าผัดวุ้นเส้นนะครับวุ้นเส้นไข่นะครับ ที่ไม่เหมือนใครนะครับเนี่ยนะครับ หน้าตานะครับ อืม นะครับสดสวยสดงดงามครับเห็นไหมครับ โอ้โห เห็นแล้วก็น้ำลายหกน้ำลายไหลเลยนะครับนี่นะครับ จากนั้นนะครับก็เราก็เตรียมจานทุกอย่างมาพร้อมที่จะเคาะหมวกหัวเสิร์ฟนะครับ แล้วก็ตักนะครับ วุ้นเส้นผัดไข่สามรสเปรี้ยวหวานเค็มนะครับ น้ำกระถามนะครับ ลงบนจานที่เราเตรียมไว้ว่าบนใบตองงดงามแบบไทยๆชาววังนะครับ นี่นะครับ เป็นสูตรเด็ดที่เรียกว่าเจ๊เองนะครับสรรสร้างมานะครับกับการทำนะครับ ผัดวุ้นเส้นสามรสเปรี้ยวหวานเค็มรสไทยๆชาววังนะครับ นี่นะครับ แล้วก็โอ้โห
โรยพริกไทยหน่อยแล้วก็โรย
โรยด้วยพริกไทยหน่อยนะครับ แล้วก็กากหมูนะครับ ตอนนี้จะมีสูตรเด็ดนะครับที่เรียกว่า ใส่หอมแดงที่เราเจียวไว้นะครับโรยข้างบนหน้านะครับนี่ครับหืมดูสิหน้าตาน่าทานนะครับ แล้วยังมีกากหมูนะครับ มีกากหมูใส่นะครับ กากหมูเพื่อช่วยให้คนที่ชอบกรุบกรับกรุบกรับนะครับการทานนะครับนี่ครับเนี่ยมาบอกว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรพิเศษที่มันไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนผัดวุ้นเส้นสามรสเปรี้ยวหวานเค็มครับกับเจ๊เองนะครับเนี่ยดูหน้าตาครับเนี่ยโอ้โหนะครับ ทั้ง กากหมูนะครับหอมเจียวนะครับ แล้วก็ความลงตัวของเส้นนะครับ ดูสิครับ อืม น่าทานครับเนี่ยน่าทานเวอร์เลยขนาดนี้นะครับนี่นะครับเขาเรียกว่าผัดวุ้นเส้นสามรสชาววังของเจ๊เองนะครับเปรี้ยวหวานเค็มกับน้ำมะขามครับซึ่งสูตรนี้ไม่มีใครเหมือนนะไม่เหมือนกันครับน่าทานไหมครับอืม อันนั้นอันมาแล้วครับนี่คือเมนู ผัดวุ้นเส้นครับผัดวุ้นเส้นครับผัดวุ้นเส้นกับไข่นะครับอันนี้ไม่เผ็ดนะครับคนที่ไม่ทานเผ็ดทำได้สบายครับเป็นเมนูที่เจ๊เองเขาสรรสร้างมานะครับสำหรับการทำ ผัดวุ้นเส้นไข่นะครับมีกระหล่ำปีมีแครอทนะครับมีกากหมูนะครับมีมะเขือสีแดงมะเขือเทศสีดานะครับมีกุ้งแห้งนะครับมีไข่ผัดกันเขาคลุกกันแล้ว เพื่อนๆคงอยากรู้ใช่ไหมว่าอร่อยมากเลยไหนเดี๋ยววันนี้จะชิมให้ดูนะครับนี่นะครับ อ่าเฮ้ยน่าทานจริงๆ อืม นุ่มลิ้น อร่อยลงตัว ถ้าคนไม่ทานเผ็ดสุดยอดเลยครับอันเนี้ย มีความ คลุกเคล้า ที่ไข่เลยครับ ฟินอ่ะ ฟินมากฟินมากจริงๆอร่อยอร่อยเหลือเกิน กับผัดวุ้นเส้นไข่ เพื่อนๆครับ เนื้อ มีน้ำมะเขือเทศให้ลดความเปรี้ยวนะครับ กับไข่แล้ว อร่อยลงตัว ลงตัวจริงรับรองแล้ว เดี๋ยว นี่ครับมีไข่ไหมเนี่ยแล้วก็วุ้นเส้นวุ้นเส้นเนี่ยนิ่มนวลนะครับแต่ที่นี้เนี่ยมันจะนุ่มนุ่มเลยนะ โอ้โห แซ่บครับ แซ่บเบอร์หลาย หลายจริงๆไม่ได้คุยนะเนี่ย จริงๆ อร่อย อร่อยลงตัว สุดยอดสุดยอด คุณผู้ชมครับขอบคุณเพื่อน อยากทานเมนูเด็ดๆอย่างนี้นะครับไม่อย่าลืมแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดติดตามเนี่ยครับและกดกระดิ่งกิ๊งๆๆนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆที่ผมได้ทำมาเมนูครัวแบบไหนอร่อยๆจะได้เพื่อนๆได้รู้ว่า มีเมนูอะไรมาบ้างจะได้ เอาไปทำตามครับจะได้สูตรอาหารเด็ดๆที่ได้มากินอยู่กับบ้านทำเองก็ง่ายๆอร่อยๆนะครับงั้นวันนี้บูดี้ขอทานก่อนครับแล้วก็คลิปหน้ามาดูครับว่าบูดี้จะนำ อาหารสูตรไหนมาฝากครับทานก่อนนะครับ สุดยอดยอดสุดยอดจำครับจำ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 กินต่อแล้วกันไม่คุยแล้วคือแก Wow.